พ่อมายังคะ คลิปนี้มาดูหมาน้อยโอโซน รอ นั่งรอ ดูสิ รอใครเอ่ย หูตั้งเลยค่ะ หูตั้งเลยค่ะ ตั้งใจรอมากเลยนะคะ ดีใจ ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย
กินขนมป่ะกินขนมป่ะ แล้วถั่วไหมถั่ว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 เอาถั่ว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 
โอ้
เนี่ยเอ๊ะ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  ไม่เอาเหรอ อ๋อถั่วถั่วถั่ว
รอกินถั่วฝักยาวค่ะ
กินเลย
ดีใจได้ถั่วฝักยาวมากินแล้วค่ะ